ผู้ที่เวียน่หวในวัฏฏะสงสารนี้ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำผิดพลาดถ้าคนไม่เคยทำผิดทำพลาดในกรรมไม่เคยผิดศีลมันจะมีกรรมเกื้อหนุนให้มาเวียน่หวตายตเกิดทำไมที่เรามาเกิดได้มาพบกันนี้ก็เพราะว่าพวกเราเคยทำผิดพลาดกันมาท้งั้น มันจึงเป็นกรรพาเวียนไหวอยู่อย่างนี้ยาตีโพยตีพายว่าเราเป็นผู้ด้อยโอกาสด้อยวาสนาเราเป็นคนสามารถสร้างโอกาสให้กับตนเองได้คนฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งสิ่งไหนทำให้เราเห็นอารมณ์ของตนเองได้สิ่งนั้นแหละเป็นครูบาอาจารย์เรา